ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราพามาเที่ยวร้านหม่าล่าชื่อร้านอะไรนะ หม่าล่าซีซาร์ อร่อยลิ้นชา แซ่บมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้มีอะไรกินบ้าง ไปกันเลย อ่ะดูดู สวัสดีครับไปพาไปเลยครับว่าว่ามีอะไรแนะนำบ้างไปค่ะ
เชิญเชิญข้างในเลยครับ เชิญข้างในเลยนะ
โอเค วันนี้มีอะไรกินบ้างฮะ
วิ่งเลาะคลองประปาประชาชื่นไปโผล่สะพานดำแป๊บเดียวนะเว้ย
โอ้โห วันนี้ไม่มีใครอยู่เลย ก็เดี๋ยวดูนะนี่หม่าล่าซีซาร์นะจ๊ะ ก็จะมี ไส้กรอกชีสเนาะ แล้วก็มีไส้กรอกไก่
ครับ
มีปูอัด มี
อกไก่สันในไก่ครับ
อกไก่สันในไก่
แล้วก็เป็นลูกชิ้นครับ
ลูกชิ้น
อันนี้เป็น
ปูอัด
อื ม
มีแฮมด้วย มีฮอทดอก มีหมูยอ แล้วก็มีซุปเปอร์ปูอัด อันนี้
ไฮไลท์ของเราอยู่ที่นี่ครับ
อลังมาก ไม้ละสิบห้าบาท คุณเอ้ย ใหญ่มาก เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปย่างกันนะคะ ออเดอร์
อ่า ออเดอร์เข้าแล้วนะครับมา
อ่า เดี๋ยวเราจะย่าง ทำไงบ้าง ทำไงบ้าง อ่า โอเค ทาเนยก่อน
เดี๋ยวมันเอาเลสมา
ดูดู สิบห้าบาทใหญ่มากเลยนะ ใหญ่มากเลยนะ
กูมันเอามาขวดขวดนึง
เชียร์เราด้วยนะคะ เชียร์เราด้วยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมเบล
ใช่ทาทาลงเลย
อันนี้หม่าล่าซีซาร์ by Bell นะคะ
แต่มึงไม่ต้องกินเลสหรอกชื่อคนก็ อยู่แล้ว สองแก้วก็อยู่แล้ว นี่ เมื่อวันกูรู้กินสบาย
แม่ขอถังเงินหน่อยดิ
เปิดเพลงดังอยู่เลย ไม่เปิดเพลงดังกูก็ใส่เต็มที่เลย
ป๋า ขึ้นเลิก Happy New Year ยัง
ฮะ
คลื่น คลื่น
โอ้โห
หาแฟนให้ใครนะ
มาเป็นไอ้
หาแฟนให้ย่า
ไอ้ยานง
หาคนที่มันเก้าสิบอะมันไหวเปล่า
พอไหมอะคะ แล้วเราต้องกลับก่อนปะ ใช่ เราต้องกลับก่อนเดี๋ยวหนูขอหั่นไส้กรอกแป๊บ
ไอ้รีบกลับจัง เออ ต้องหันด้วย
อ๋อ ต้องหั่นด้วยนะคะ ต้องหั่นด้วย มือใหม่ มือใหม่ อันนี้ก็คือซอสนะคะ ซอสหม่าล่า
อ่าดูเราไปดู
อันนี้ก็เป็นซอสความลึกลับของเรานะคะ
นี่
นี่เน
ซอสมาล่า
ย
อันนี้ซอสสูตรเด็ด อันนี้เป็นซอสสูตรลับนะครับ
โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปย่างกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนย่างเสร็จ โอเคค่ะ แม่ค้าเรานี่สระผมทุกวันนะคะ
ค่ะอันนี้ใส่ทุกวันอันนี้จริง
<laughs> สระทุกวันนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็มาโรยผงอันนี้เผ็ดกลาง
สวัสดีปีใหม่ครับ
กลาง ว้าว น่ากินไหมน่ากินไหม อันนี้คือเราจะไปส่งใช่ไหมคะ หรือว่าเขาจะมารับ
ใช่ อันนี้ด้วยส่งไปส่งลูกค้า
ไปส่ง อยู่แถวนี้ใช่เปล่า
ใช่อยู่ในดอนเมือง
อยู่ในดอนเมือง โอเค ถ้าใครอยู่ที่ดอนเมืองก็โทรมาได้นะคะ เบอร์อะไรนะคะ เบอร์อะไร
ศูนย์เก้าหกแปดเจ็ดเก้าสองหนึ่งสี่เก้าค่ะ
โอเค
ป๊าบมาดู เห็นพ่อค้าแซบแล้วมาดูแม่ค้าแซบมั่งครับ นี่
ตรงโคนมันไม่ค่อยได้
อืม
หมายถึงตรงโคนหมูอ่ะ
น่ากินมาก น่ากินมาก ดู นี่ ราดซอสหม่าล่าชุ่มๆก่อนที่จะใส่แบบพริกหม่าล่าอีกรอบหนึ่งนะฮะ เผ็ดซีดซาดรับรองเผ็ดซีดซาดแน่นอน ลิ้นชาเบาๆ ดูดิใส่จนแบบ หมดไปแล้วเนี่ย จะต้องเติมเลยเนี่ย นี่ใช่ไหม
ผิดอันดีผิดอันใช่ป่ะอันนั้นใช่ป่ะ
อุ๊ย
ตกใจเลย โอ้โหแต่ละ
ทำแม่ค้าตกใจเลย
แม่ค้าตกใจเลย
ยังค่ะ
แต่โทรศัพท์ไม่
ร้านไฟฟ้าแล้วก็มีพี่หนุ่ย
<laughs>
โอเค
ถ้าเผ็ดมากเข้ามาสั่งนี้ได้